มือใหม่ควรเริ่มเทรดยังไงลองฟังคลิปนี้ดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับคือเราต้องหาความรู้ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าความรู้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการเทรดเลยนะครับ ถ้าเราไม่มีความรู้เนี่ยก็เท่ากับว่าเราจะไม่รู้เรื่องเทรดอะไรเลย เราจะไม่รู้เลยว่าเทรนขึ้นเป็นยังไงเทรนลงเป็นยังไงต้องเทรด buy ตอนไหนเทรด sell ตอนไหน เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยคือเราต้องหาความรู้นะครับ อันดับที่2นะครับก็คือเก็บประสบการณ์ในการเทรดเยอะๆครับ ยิ่งเราเทรดเยอะเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งมีประสบการณ์เยอะมากขึ้นเท่านั้น หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วประสบการณ์มันเป็นยังไงนะครับก็เหมือนกับว่าเวลาที่เราเทรด1ครั้งเนี่ยถ้าเราแพ้หรือเราชนะ เราจะจำได้ว่าไอ้ตอนที่เราแพ้มันแพ้เพราะอะไร แล้วตอนที่ชนะมันชนะเพราะอะไร นี่แหละครับคือประสบการณ์ในการเทรด อันดับที่3ครับคือเรื่องของการจดบันทึกการเทรดนะครับ หลังจากที่เรามีประสบการณ์แล้ว ถ้าเราสามารถจดบันทึกการเทรดได้ด้วยยิ่งดีเลยนะครับ ให้เราจดบันทึกว่าเราชนะเพราะอะไร emotional ตอนนั้นเป็นยังไง อารมณ์ในการเทรดตอนนั้นของเราเป็นยังไง และเวลาแพ้เป็นยังไงนะครับทำไมถึงแพ้ เทรดตอนไหนเวลาไหนด้วยเทคนิคไหน และหลังจากที่เราจดนะครับ พยายามเอาสรุปเหล่านั้นเนี่ยเอามาทบทวนตัวเองนะครับว่าเราต้องแก้ไขยังไงได้บ้าง นี่แหละครับคือ 3 วิธีที่เริ่มต้นสำหรับมือใหม่ครับ และเพื่อนๆคิดว่าถ้าเป็นมือใหม่จะต้องเริ่มแบบไหนลองคอมเมนต์มาดูนะครับเผื่อผมยังตกหล่นข้อใดข้อหนึ่งที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง 1% Trade ด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ความรู้แบบฟรีๆ สามารถคลิกได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ